กัลยากรมาถึงบ้านในตอนที่ปรุงจิตกับแก้วตาช่วยกันจัดอาหารลงบนเสื่อหน้าระเบียงบ้าน พอเห็นรถจอดปรุงจิตก็รีบลงบันไดไปรับ มามามาแม่กำลังจัดโต๊ะอาหารพอดี ปรุงจิตบอกแล้วหันมาสั่งคนขับรถ กินด้วยกันนะคะคุณกับข้าวเยอะแยะเลย ผมเรียบร้อยมาแล้วครับตามสบายเลย กิ่งจะค้างที่นี่สองคืนนะคะแม่หยุดสองวันกิ่งเหงา หญิงสาวบอกแล้วกอดเอวแม่ประจบก่อนหันกลับมาบอกคนขับรถ ถ้าลุงทองมีธุระอะไรก็กลับได้เลยนะคะอีกนานกว่ากิ่งจะกลับ ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องกลับก่อนนะครับ แม่ที่สวนยังมีมะขามเหลืออีกไหมจัดใส่กล่องฝากลุงทองกลับไปด้วยนะอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล ไม่เป็นไรครับโธ่เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ไม่ได้ค่ะที่สวนของเรามีเยอะแยะใช่ไหมคะแม่ ไม่ต้องห่วงแม่เตรียมเอาไว้แล้วทั้งมะขามทั้งมะม่วง ปรุงจิตบอกพร้อมๆกับที่แก้วตาหิ้วของฝากมาถุงใหญ่ลงมาพอเห็นมะม่วงกัลยากรก็น้ำลายสอ เปรี้ยวปากจังแม่ กินข้าวกันก่อนของเปรี้ยวไว้ทีหลัง ปรุงจิตบอกแล้วหันมาขอบอกขอบใจลุงทองจากนั้นจึงประคองกัลยากรขึ้นบนบ้าน เดินระวังระวังนะลูก แม่กิ่งไม่ใช่เด็กสักหน่อย ไม่ใช่ก็เหมือนใช่แก่ซุ่มซ่ามจะตายเกิดตกบันไดมาอีกก็แย่นะสิ หญิงสาวคอนให้มารดาวงใหญ่แต่ก็หยุดเท้ากลางทางแล้วเอี้ยวตัวมาด้านหลัง แม่กิ่งเคยตกบันไดเมื่อไหร่แม่จำผิดหรือเปล่า ก็ตอนที่ เออเออแม่จำผิดแกแค่หกล้มแถวลานบ้านเท่านั้นแหละ กิ่งก็ว่าแล้วว่าไม่เคยแม่แก่แล้วนะหลงหลงลืมลืม หญิงสาวบอกแล้วเดินต่อไปจนถึงเสื่อ อาหารแต่ละอย่างเป็นของโปรดเธอทั้งนั้นแก้วตาที่ตามมาทีหลังจึงบอก พอรู้ว่าแกจะมานะแม่สรรหาเมนูของชอบแกมาให้ทั้งนั้นเลยที่กับฉันบอกว่าอยากกินก็ต้องหิวท้องรอเป็นอาทิตย์แม่ถึงทำให้ แก้วตาย่นจมูกปรุงจิตจึงยื่นมือมาหยิกแขนเบาๆ ไม่ต้องมาทำเป็นน้อยใจน้องนานๆมาทีแกน่ะอยากกินโน่นกินนี่วันหนึ่งไม่รู้ตั้งกี่อย่างใครจะทำให้กินได้ดั่งใจทันละจ๊ะแม่คุณ ค่ะสำหรับแก้วแม่ก็หาเหตุผลมาหักล้างได้หมดแหละ อย่าไปสนใจพี่แก้วเลยแม่กินดีกว่า กัลยากรนั่งขัดสมาธิปรุงจิตจึงตีขาแรงๆนั่งให้มันเรียบร้อยหน่อยสิเป็นสาวเป็นนาง ก็มันไม่ถลัดนี่แม่กิ่งอ้วนขึ้นมาตั้งสองกิโลกางเกงมันคับ นั่นสินะ ทีหลังก็หาเสื้อผ้าหลวมๆมาใส่จะได้ไม่อึดอัด กิ่งก็ว่าจะลดน้ำหนักแล้วนะแม่อ้วนขึ้นตั้งเยอะ ไม่ได้ เอ้าแม่ละก็มาห้ามไม่ให้กิ่งลดความอ้วนได้ยังไงไม่ให้ลดออกหน้าจอก็บานเป็นจานดาวเทียมเท่านั้นเอง หญิงสาวย่นจมูก ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนแค่นี้ก็พอดีแล้ว พอดีที่ไหนล่ะแม่กิ่งน้ำหนักขึ้นตั้งสองกิโล เธอแย้งแล้วหันมาหาพี่สาว พี่แก้วพรุ่งนี้วิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะแล้วก็ห้ามชวนกิ่งกินด้วย ขณะที่พูดกัลยากรส่งอาหารเข้าปากคำแล้วคำเล่า ไหนว่าไม่ให้ชวนกินเยอะไง ไม่ได้ยินหรอว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้สักหน่อย กัลยากรยังคงอร็ดอร่อยกับการกินแต่พักเดียวอาการคลื่นไส้ก็ถามหาต้องวิ่งออกไปโก่งคออาเจียนข้างล่าง แก้วตากับปรุงจิตหันมามองตากันสีหน้าเครียดขึ้น แม่เราจะปิดกิ่งมันไปได้อีกเมื่อไหร่ อีกหน่อยท้องก็จะโตขึ้นโตขึ้น ปิดไม่ได้ก็ต้องปิดไม่งั้นรอบนี้แกได้เสียหลานไปจริงๆแน่ ฉันเป็นห่วงกิ่งมันจังเลยแม่ให้มันลาออกจากงานมาอยู่ที่นี่ดีไหม กิ่งมันรักงานจะตายมันคงยอมหรอกนี่ถ้ามันไม่ท้องก็คงไม่ยอมออกจากรายการวันเสาร์อาทิตย์ ปรุงจิตถอนหายใจก็พอดีกับที่กัลยากรเดินเข้ามา ท้องใครท้องเหรอแม่ ใครใครท้องแกหูฝาดแล้วแม่ถามแก้วว่าแกท้องเสียหรือเปล่าถึงได้อาเจียนเอาอาเจียนเอา คงอาหารเป็นพิษเมื่อวานกิ่งกินมะม่วงน้ำปลาหวานไปตั้งสามลูกแต่พูดถึงก็อยากกินอีกแม่ทำให้กิ่งกินหน่อยสิคะ กลับไปกินข้าวต่อพอได้แล้วมะม่วงกินมากๆก็เสาะท้องกันพอดี นะแม่นะกิ่งอยากกินจริงๆมันคลื่นไส้ไปหมด นี่ถ้ากิ่งแต่งงานมีสามีแล้วก็คงคิดว่าตัวเองท้องแน่ๆเลยแต่เพราะมันไม่มีมันก็เลยแปลกใจ จ้าแม่คนโสดกินข้าวให้หมดก่อนแล้วจะทำให้ อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย หญิงสาวยิ้มรับแต่กินอาหารไปได้ไม่กี่คำก็รวบช้อนใจจดใจจ่ออยู่กับมะม่วงน้ำปลาหวานพอแค่คิดน้ำลายก็สอ หลังมื้อเช้าเสร็จสิ้นกัลยากรเข้าไปนอนกลางวันในห้องนอนนานแค่ไหนแล้วที่เธอไม่ได้พักผ่อนเต็มๆแบบนี้ ดูเหมือนที่ผ่านมาชีวิตเธอมีแต่งานงานและก็งานจนไม่มีเวลาหาแฟน เธออายุเท่าไหร่แล้วนะ ยี่สิบหกเหรอ ตายแล้วใกล้จะจ่อถึงเลขสามอยู่รอมร่อแต่ยังหาแฟนไม่ได้ ผู้ชายที่มาจีบเธอตอนนี้ก็มีแค่นาธาเนียล คนที่เธอไม่อยากเข้าใกล้ ใช่สิ อิทธิพลเขาล้นฟ้าออกแบบนั้น ใครจะกล้ามาลงสนามแข่งด้วย แบบนี้ไม่แฟร์กับเธอเลยสักนิด หญิงสาวทอดถอนใจ เปิดลิ้นชักออกมาเพื่อหาหนังสือนิยายเล่มหนึ่งที่อ่านค้างไว้ ตั้งแต่ตอนกลับบ้านมาคราวก่อน จำได้ว่าเธอใช้ดอกปีบสอดเข้ามาในหนังสือแล้วปิดทับไว้จนแห้ง แต่เมื่อเปิดออกกลับมีรูปนาธาเนียลในอิริยาบถต่างๆ อยู่เกือบสิบรูป รูปนั้นแม้แต่ตอนเผลอยังดูหล่อเหลาน่ามอง มาได้ยังไง กัลยากรมองจ้องรูปนั้น ภาพเลือนรางที่เกิดขึ้นในสมองก็คือตอนที่เธอยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเขาด้วยตัวเอง และเป็นคนเอามาสอดไว้ในหนังสือเล่มนี้เองด้วย ไม่จริงหรอก ภาพหลอนแน่ๆ เธอจะตามถ่ายรูปนาธาเนียลไปทำไม เขาไม่ใช่ดาราดังที่สาวๆคลั่งไคล้จนเธอต้องตามไปถ่ายเขาทุกที่แบบนี้ หวังว่าไอ้กางเกงในผู้ชายที่เห็นอยู่จะไม่ใช่ของเขาหรอกนะ แค่คิดก็ขนลุกไปถึงไหนแล้ว หญิงสาวหน้าเสียคิดไม่ตก เริ่มกังวลว่าตัวเองอาจจะมีอาการทางจิตแบบไม่รู้ตัว แอบหลงไหลคลั่งไคล้นาธาเนียลจนถึงขนาดแอบไปขโมยกางเกงในเขามาดม พอหลับตาตื่นขึ้นมาก็ลืม อี หญิงสาวสลัดความคิดฟุ้งซ่านให้ออกไปจากหัว อยากจะนอนก็นอนต่อไม่หลับ จึงดึงโทรศัพท์ออกมาเล่น อดไม่ได้ที่จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วแอบดูเฟซบุ๊กของเขา ที่เขาเคยบังคับให้เธอรับ add เป็นเพื่อน แต่ในนั้นไม่มีอะไรเคลื่อนไหว พอให้เธอได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่บ้าจะตามหลอกหลอนกันไปถึงไหนเนี่ย แล้วทำไมไม่โทรหาสักที ไหนบอกว่ากำลังจีบอยู่ ไม่ทันไรก็ถอดใจแล้วเหรอ กัลยากรบ่นอุบอย่างลืมตัว ไม่รู้ตัวเลยว่า ความคิดถึงที่มีต่อนาธาเนียลค่อยๆคืบคลานเข้ามาในใจทีละน้อย และแผ่ขยายยึดครองไปทั่วหัวใจ และอย่างที่ไม่รู้ตัว เธอเผลอเขียนคำคมเหงาๆลงไปในเฟซบุ๊ก ข้อความนั้นแปลได้ว่าคนเขียนกำลังเหงาและรอคอยให้ใครบางคนสนใจ หญิงสาวปิดโทรศัพท์หงอยๆ แล้วล้มตัวลงนอน แต่พลิกตัวก็แล้ว นับแกะก็แล้ว ก็ยังนอนไม่หลับ จึงลุกออกมานั่งจุมปุกดึงปากกาออกมากากบาทสีแดงลงไปในปฏิทินที่ตั้งอยู่บนหัวเตียง เพิ่งผ่านไปได้แค่หนึ่งวันเท่านั้น กว่าจะครบอาทิตย์ เธอต้องทนหงุดหงิดไปอีกแค่ไหน โอ๊ยคนบ้าทำเสน่ห์ใส่ฉันหรือไงเนี่ยฉันไม่ได้คิดถึงไม่ได้อยากคิดถึงได้ยินไหม เสียงของเธอดังออกไปถึงข้างนอกแก้วตาจึงเดินออกมาเปิดประตูแล้วพิงสะโพกมองยิ้มยิ้ม คิดถึงแฟนอยู่เหรอ บ้าไม่ใช่แฟนแฟนเฟิร์ดที่ไหนไม่มีพอดีอ่านหนังสือเสียงดังไปหน่อยบทสำคัญกำลังอิน กัลยากรแก้ตัวรีบเอารูปสอดเข้าไปแต่ไม่ทัน แล้วนั่นรูปใครไหนเอามาดูสิ แก้วตาเข้ามาข้างในแล้วเดินมาไกล กัลยากรจึงเปลี่ยนมาซ่อนรูปเอาไว้ใต้หมอนละล่ำละลักบอก ไม่มีอะไรรูปถ่ายเล่นนานแล้ว แล้วทำไมต้องห่วงด้วยล่ะ ไม่ได้ห่วง งั้นขอดู ไม่ต้องดูหรอกนะแค่รูปถ่ายเล่นๆกิ่งจะนอนแล้วพี่ออกไปก่อน กัลยากรนอนทับหมอนเอาไว้แต่คนเป็นพี่ไม่ยอม ไม่มีอะไรก็ต้องให้ดูสิ ทำไมจะต้องอยากดูของคนอื่นด้วยเล่า กัลยากรหน้ายุ่งสองสาวยื้อยุดกันไปแต่ในที่สุดแล้วแก้วตาก็แย่งรูปมาจนได้ พอเห็นว่ารูปใครที่ไหนก็หัวเราะคิกคัก ตายนึกว่ารูปใคร ไม่รู้มาได้ยังไงอ่ะของพี่หรือเปล่าล่ะ อย่ามาเนียนนี่มันห้องแก อีกอย่างฉันจะไปเอารูปทีเผลอแบบนี้ของเขามาจากไหนฉันไม่ได้ทำงานใกล้ชิดแบบแกนะ สนิทอะไรกันล่ะ นานๆเจอกันทีแล้วรูปเนี่ยทำไมมาอยู่นี่ได้ก็ไม่รู้ สงสัยมีนักข่าวไปถ่ายมาแล้วก็ติดกระเป๋ามาคงนานแล้วล่ะเพราะกิ่งจำไม่ได้เลย แล้วแกไม่คิดว่าอาจจะเป็นแกเองที่คลั่งไคล้เขาเหมือนสาวๆคนอื่นแล้วไปตามถ่ายรูปเขามานอนฝันเหรอ แก้วตาลองอย่างเชิงแต่คนเป็นน้องสายหน้าดิก ไม่มีทางอ่ะ แหวะไม่มีทางฉันเลยอยากมีเครื่องย้อนเวลาจริงๆ แก้วตาดูรูปนาธาเนียลแล้วหัวเราะ ยิ่งดูยิ่งหล่อเนาะมิน่าล่ะสาวๆถึงได้แย่งกันนัก เนี่ยนะหล่อหน้ายังกับจิ้งจกถูกเหยียบ ถ้าเหยียบแล้วได้แบบนี้บอกมาเหยียบหน้าฉันนี่ แก้วตาชี้มาที่หน้าตัวเองกัลยากรจึงหัวเราะเสียงดัง กิ่งนึกว่าพี่โดนเหยียบแล้วซะอีก ปากคอร้อร้ายนะยะ แก้วตาเบ้ปากดึงโทรศัพท์น้องสาวมาดูพอเห็นข้อความที่น้องสาวเขียนก็อมยิ้ม ดูเหมือนน้องเขยเธอจะเริ่มทำสำเร็จแล้ว เขียนอะไรอ่ะทำเหมือนอกหัก ก็เห็นมันซึ้งดีก็เลยเอามาเขียนเล่นๆนึกว่ารอโทรศัพท์คุณนาธาเนียล บ้าเหรอให้ไก่ออกลูกเป็นกาได้ก่อนละกัน กิ่ง คุณนาธาเนียลโทรมา แก้วตาพูดไม่ทันจบกัลยากรก็ตาโตรีบคว้าโทรศัพท์มาดู พอเห็นพี่สาวหัวเราะงอหายก็รู้ว่าโดนแกล้ง เดี๋ยวเถอะ ไหนว่าไม่รอไง ก็เผื่อจะมีเรื่องงาน เล่นตัวมากๆระวังเจอ ระวังเถอะจะโดนผู้หญิงคนอื่นงาบไปกิน แก้วตาบอกพลางทำหน้าจริงจัง กิ่ง ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ อะไรที่ให้อภัยคนที่เรารักได้ก็ให้อภัยไปเถอะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นก็ได้ ลองเปิดตาเปิดใจดูอะไรให้ดีๆก่อน พี่พูดอะไรอ่ะ แกลองนึกดีๆสิกิ่ง แต่คราวนี้ใช้สติในการนึก อย่าใจร้อนวู่วามแล้วช็อกไปอีก แก้วตาอดไม่ได้ที่จะเร่งรัดน้องสาว เพราะการที่กัลยากรแบบนี้ทุกคน เพราะการที่กัลยากรเป็นแบบนี้ทุกคนก็อึดอัด นึกเหรอ กัลยากรทำหน้านึก ภาพชายหญิงคู่หนึ่งนัวเนียกันอยู่บนเตียง ทำให้หัวคิ้วขยับย่น หัวใจกระตุกเหมือนโดนไฟฟ้าแรงสูงช็อต เมื่อผู้หญิงคนนั้นหันกลับมา เธอเริ่มตัวสั่น มือกำแน่นทั้งสองข้างจนแก้วตาทนไม่ไหวรีบขัดขึ้น พอแล้วพอแล้วไม่ต้องนึกอะไรแล้ว แต่ว่ากิ่ง กิ่งเหมือนจะเห็น โอ๊ย ก็คงอ่านในนิยายเจอฉากนั้นนั่นแหละ แกกำลังอ่านแล้วอินไม่ใช่เหรอ ไปข้างนอกกันเถอะ แม่ให้มาตามไปกินน้ำมะพร้าว แล้วก็ไม่บอกกำลังอยากกินพอดีเลย หญิงสาวขยับลุกอย่างกระฉับกระเฉง ปัดภาพในหัวเมื่อครู่นี้ทิ้งไป เพราะคิดว่าภาพนั่นคงมาจากละครเรื่องไหนสักเรื่อง หรือไม่ก็นิยายเล่มที่กำลังอ่านอย่างที่แก้วตาบอก กัลยากรกลับมาทำงานตามปกติในเช้าวันจันทร์ หลังอัดรายการช่วงเช้าเสร็จ กัลยากรก็เดินออกมาจากฉากที่ใช้ในการถ่ายทำ พอแม่บ้านเห็นก็ตรงดิ่งเข้ามาเสิร์ฟน้ำส้มคั้นเย็นๆให้ทันใจ หญิงสาวยิ้มรับอ่อนหวาน ข้อสังเกตอีกอย่างที่เธอรู้สึกก็คือ ทุกคนที่นี่ดูเกรงใจเธอมากกว่าแต่ก่อน อันที่จริงป้าจ๋าแม่บ้านแกก็เอาใจทุกคนมาแต่ไหนแต่ไร แต่บางครั้งเธอก็รู้สึกว่าตัวเองมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอยู่นิดๆ ขอบคุณนะคะป้า คุณกิ่งหิวไหมคะ อยากกินอะไรป้าจะหามาให้ นั่นไง เธอสั่งอะไรเพิ่มป้าจ๋าก็หามาให้ได้ทันใจ ยกเว้นก็แต่กาแฟเท่านั้นที่ขอเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมให้ อ้างว่าไม่มีตลอด กิ่งอยากได้ไอศครีมรสมะนาวค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ แหมเอาใจกันมากไปหรือเปล่าคะป้า แบบนี้มันสองมาตรฐานหรือเปล่าคะก็ไหนบอกว่าสถานีโทรทัศน์ บี บี เอ็น ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันไงล่ะ เพชรนาราเดินเข้ามาใกล้ตวัดตามองคู่อริร่วมอาชีพ กัลยากรยืดตัวตรงครั้นจะตอบโต้จึงมองเฉยอยู่ แล้วคุณเพชรอยากกินอะไรล่ะคะป้าจะไปซื้อให้ กินอะไรก็ได้ค่ะที่กิ่งเขาสั่ง เราสองคนชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน เพชรนาราย้ำประโยคท้ายทำให้แม่บ้านหน้าเสียกลัวจะเกิดเรื่อง ทีมงานคนอื่นๆเมียงมองอย่างสนใจเพราะพอจะรู้ว่าระหว่างสองคนนี้เจอหน้ากันทีไรปะทะกันทุกทีเพราะเสน่ห์ของเจ้าของสถานีเป็นเหตุ งั้นกิ่งไม่เอานะคะป้าขอตัวก่อนนะคะเจอกันตอนบ่ายค่ะ กัลยากรเดินหนีแต่เพชรนาราเดินมาดักหน้า เดี๋ยว มีอะไร เธอนี่มันพวกขี้ขลาดจะหนีความจริงอยู่ในโลกแคบๆของตัวเองไปถึงไหน เพชรนาราย้อนถามในขณะที่กัลยากรเลิกคิ้วสูง พูดอะไรของเธอ ฉันช่วยชี้ทางสว่างให้เธอแล้วเห็นเต็มเต็มตาแบบนั้นทำไมยังอยู่ที่นี่เธอไม่รังเกียจเขาหรอไงขนาดฉันยังรับไม่ได้เลย เพชรนาราทำท่าลูบตัว พูดอะไรให้เข้าใจกว่านี้ได้ไหม ถ้าพูดไม่ได้ก็หุบปากไปซะฉันจะกลับแล้วเลิกมายุ่งกับฉันสักทีเถอะบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้คิดจะแย่งผู้ชายของเธอผู้ชายอย่างคุณนาธาเนียลฉันไม่สนหรอก ฮะ นี่ขนาดไม่สนถ้าเธอสนจะขนาดไหน หลีกทางได้หรือยัง กัลยากรกรอกตาขึ้นมองเพดานคล้ายเหนื่อยหน่ายใจที่จะพูดกับเพชรนารา ฉันจะได้กลับไปพักผ่อนสักที เธอรู้ไหมว่าคุณนาธาเนียลเขาไปไหนแล้วไปกับใคร ฉันไม่ได้ตัวติดเขานี่จะได้รู้ ถ้าไม่รู้ฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าเขาไปบอสตันกับคุณมอลลี่ มอลลี่เหรอ ใช่เขาสองคนไปด้วยกันเธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ทำไมต้องรู้สึก เขาสองคนไปด้วยกันก็ไม่เห็นแปลก โอ๊ยเมื่อไหร่เธอจะเลิกเป็นโรคประสาทโรคความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้สักที ฉันจะบอกให้นะว่าเมื่อก่อนนี้เธอกับ คุณเพชรนาราคะนักข่าวที่นัดไว้มาแล้วค่ะ ทีมงานคนหนึ่งวิ่งเข้ามาตามเพชรนาราขัดใจที่ไม่ได้พูดในสิ่งที่อยากจะพูดกัลยากรเห็นอย่างนั้นก็เดินหนีออกมาเพราะขืนอยู่นานกว่านี้จะได้มีเรื่องกันเหมือนทุกครั้งแน่ กิ่งอย่าเพิ่งไปสิฉันยังพูดไม่จบ ไม่ได้นะเพชรนาราเธอเป็นนางเอกชื่อดังจะให้นักข่าวรอไม่ได้เดี๋ยวก็เสียชื่อหมดหรอก กัลยากรแกล้งเอามือตบอก งั้นเธอก็อย่าเพิ่งกลับรอฉันเดี๋ยวเดียวเรามีเรื่องต้องคุยกัน แต่ฉันไม่มี กัลยากรหมุนตัวหนีแต่เพชรนารามองไล่หลัง หรือเธอไม่อยากรู้อะไรอะไรที่เธอลืมมันไป กัลยากรหยุดเท้า หันตัวกลับมามองเพชรนาราที่ยิ้มอย่างเป็นต่อ
หมายความว่ายังไง หมู่นี้เธอไม่แปลกใจตัวเองเลยหรือไง ไม่รู้สึกว่าทุกคนดูแปลกๆไปเหรอ เพชรนาราย้อนถามกัลยากรเม้มปากแน่นแล้วพยักหน้า ใช่ แล้วเธอรู้เหรอ ก็ต้องรู้อยู่แล้วสิ แล้วฉันก็รู้มากกว่าคนอื่นซะอีก ถ้าเธออยากรู้ก็ต้องรอฉัน เพชรนาราทิ้งไพ่ใบสุดท้ายไว้แล้วเดินหัวเราะออกไปหานักข่าว กัลยากรมองตามด้วยความอยากรู้ใจจะขาด เธอเดินกลับไปนั่งรอเพชรนาราแต่ชนเข้ากับใครคนหนึ่ง ไว้ขอโทษค่ะ กัลยากรอุทานเมื่อชนกับร่างสูงในชุดแต่งกายโฉบเฉี่ยว ฝ่ายนั้นคว้าตัวเธอไว้ได้ก่อนที่เธอจะล้มลงไป ระวังหน่อยสิคุณอ่ะนึกว่าใคร คุณมอลลี่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศเหรอคะ หญิงสาวเลิกคิ้วเพราะนึกว่าอีกฝ่ายจะบินไปต่างประเทศพร้อมพี่ชายเหมือนทุกครั้ง ไม่นี่คะ ฉันก็ช่วยแม่ทำงานที่เมืองไทยตลอดไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ทำไมพี่กิ่งคิดว่าฉันจะไปต่างประเทศล่ะคะ มอลลี่เลิกคิ้วขึ้น พี่กิ่ง กัลยากรเลิกคิ้วสูงกว่า สรรพนามที่มอลลี่ใช้เรียกเธอช่างไม่คุ้นหู แปลกใจอะไรล่ะคะ ฉันก็เรียกแบบนี้มาตั้งนานละ ฉัน เอ่อ พี่คงลืมไปนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้นี้เจอเพชรนารา เขาบอกว่าคุณมอลลี่ไปประชุมที่บอสตันกับคุณนาธาเนียล อย่าไปฟังแม่คนนี้พูดนักเลยค่ะ คำพูดของเขาเชื่อไม่ได้นักหรอก เชื่อเถอะ คนแบบนี้อยู่ในวงการไม่ได้นานหรอกค่ะ อย่าไปสนใจเลย อะไรก็ไม่แม่นเท่าสิ่งที่ตาเราเห็นเองหรอก พี่ว่าจริงไหมคะ มอลลี่หัวเราะแปลงๆ สายตาที่มองตอบกัลยากร มีแววประหลาด พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ก็เลยไม่อยากยุ่งกับเขาเท่าไหร่ อย่างนั้นพี่ขอตัวกลับนะคะคุณมอลลี่ เมื่อคืนนอนน้อย อยากไปนอนสักหน่อย เธอบอกอย่างนั้นเพราะไม่อยากต่อความยาวอะไรกับมอลลี่นัก ทำงานด้วยกันมานาน เธอจึงรู้ว่ามอลลี่ค่อนข้างเอาแต่ใจ หากไม่ยอมเอออห่อหมกด้วย ไม่ว่าเรื่องอะไรเป็นได้อาละวาด ซ้ำยังไม่ค่อยรู้จักแยกแยะ โกรธเรื่องส่วนตัวก็มาปะปนกับเรื่องงาน เธอบอกแล้วจะเดินออกไป แต่อีกฝ่ายดึงแขนเธอไว้ เดี๋ยวค่ะ มีอะไรคะ ฉันยุ่งๆอยู่กับงาน ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตคู่ของพี่กับพี่นาธาเนียลสักเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างแล้วคะ ตกลงกันได้หรือยังว่าจะให้ใคร มอลลี่มองจ้องริมฝีปากเคลือบสีสดอยากขึ้น อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ นี่ก็อีกคน กัลยากรถอนหายใจ ทำไมใครต่อใครถึงได้ดูมีลับลมคมในกันไปหมด จะพูดให้เธอเข้าใจบ้างไม่ได้หรือยังไง ตายจริง ฉันลืมได้ยังไงนะ ว่าพี่ความจำเสื่อม เสื่อมแล้วก็เสื่อมอีก ไม่หายสักที มอลลี่ก้มลงมองหน้าท้องของกัลยากรที่ยังแบนราบ ดูไม่ออกว่ากำลังตั้งครรภ์ ที่ผิดหูผิดตาไปก็มีแค่กัลยากรดูอวบและมีน้ำมีนวลมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น กัลยากรยืนอึ้งรู้สึกเหมือนโดนค้อนหนักๆทุบไปที่หัวเพราะวิ่งไล่ตามประโยคกำกวมของมอลลี่ไม่ทันเธอชี้นิ้วมาที่อกตัวเองเสียงเริ่มสูง พี่น่ะเหรอคะความจำเสื่อม ก็ใช่นะสิ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะถ้าความจำเสื่อมแล้วพี่จะจำคุณมอลลี่ได้ยังไงพี่จำทุกคนได้หมดคุณพูดอะไรมาพี่ก็ตอบโต้ได้หมดนี่คะ งั้นฉันจะบอกให้แทนก็ได้ว่าทำไมพี่ถึงความจำเสื่อมก็เพราะว่าวันนั้น มอลลี่ นาธาเนียลเรียกชื่อน้องสาวเสียงเข้มมอลลี่สะดุ้งหน้าซีดพี่นาธาเนียล แวบหนึ่งนั้นที่กัลยากรฉีกยิ้มกว้างๆดีใจที่ได้เห็นเขาก่อนกำหนดตั้งหลายวันแต่เขาไม่ยิ้มตอบไม่ได้ให้ความสนใจเธอเท่ากับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆทำไมกลับมาวันนี้ล่ะคะก็ไหนว่าไปอาทิตย์หนึ่ง ตามมานี่ ชายหนุ่มสาวเท้ามาชิดไม่สนใจที่จะตอบคำถามน้องสาวแล้วคว้าข้อมือเธอมากำแน่นบีบแรงจนหญิงสาวร้องลั่นโอ๊ยมอลลี่เจ็บนะ เจ็บนะสิดี พี่ใจร้ายกับฉันที่สุด พูดอะไรกับกิ่ง นาธาเนียลบีบแขนน้องสาวแน่นขึ้นอีก ทำไมคะ กลัวว่ามอลลี่จะพูดอะไรงั้นเหรอ มอลลี่หัวเราะขึ้นขยับมาใกล้แล้ววางมือทาบมาบนคอเสื้อ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะใครจะทำร้ายพี่สะใภ้ตัวเองได้ลงคอ จำคำพูดตัวเองให้ดีเถอะ แหมห่วงจังเลยนะคะห่วงแต่เมียแบบนี้คนเป็นน้องก็น้อยใจแย่ ถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นน้องอยู่ก็จงอยู่เฉยๆถ้ารู้ว่ามาคุยอะไรกับกัลยากรอีกแล้วก็อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน พี่ไม่ใช่คนใจดีนักหรอกนะมอลลี่ น้องสามีกับพี่สะใภ้คุยกันก็ไม่เห็นจะแปลก มันก็ไม่แปลกหรอกถ้าจะไม่ใช่น้องสามีอย่างเธอ พี่ก็ดีแต่เข้าข้างพี่กิ่งใช่สิเขาเป็นเมียพี่แล้วมอลลี่ล่ะ มอลลี่ฮึดฮัดขาดใจผลักเขาจนเซ เธอเป็นน้องสาวพี่ยังไงล่ะน้องสาวเหรอ มอลลี่เสียงแหลมแล้วแหงนหน้าขึ้นมาหัวเราะ แน่ใจเหรอคะว่าที่พูดมันเป็นความจริงมอลลี่เป็นแค่น้องงั้นเหรอพี่ความจำเสื่อมหรือเปล่า อย่าพูดแบบนี้อีกนะ นาธาเนียลกัดฟันกรอด ก็แล้วแต่ว่าพี่จะทำให้ฉันหมั่นไส้มากน้อยแค่ไหนอย่าแสดงออกว่ารักเมียมากกว่าน้องบ่อยนักก็แล้วกัน มอลลี่ทำปากเบแล้วสะบัดหน้าพรึดเดินออกไป ชายหนุ่มถอนหายใจมองตามหลังมอลลี่ไปแล้วสาวเท้าเร็วๆไปยังลานจอดรถแต่ไม่ทันเพราะกัลยากรขึ้นแท็กซี่ไปแล้วลุงทองมองเห็นเจ้านายจึงรีบมาหา คุณกิ่งไม่ยอมให้ผมไปส่งครับ ฉันจะขับไปเอง เขาแบมือออกไปลุงทองจึงวางกุญแจคืนให้นาธาเนียลขึ้นรถแล้วขับออกไปทันทีแต่เมื่อไปถึงคอนโดมิเนียมของเธอก็พบว่าหญิงสาวยังกลับมาไม่ถึงเขาโทรตามแต่หญิงสาวไม่ยอมรับสาย ไปไหนต่อนะ เมื่อคิดอะไรไม่ออกนาธาเนียลจึงขอให้แก้วตาโทรศัพท์เข้ามือถือของกัลยากรเพื่อแอบถามจนรู้ว่าเธออยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนต่อกันมาหลายวัน ชายหนุ่มร้อนใจรีบขับรถตามไปทันในตอนที่พยาบาลกำลังเรียกชื่อเธอเข้าไปพบแพทย์พอดี